เราก็อยู่ร้านที่โอโซนนะคะ ตอนนี้เราเรากำลังลงแล้วค่ะ ที่นี่มีปลาคาร์ฟเยอะมากเลย ดูสิคะปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก
ไหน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 
ป้าซูมให้กล้องดูหน่อย
โอ้จริงด้วย สวยมากเลยนะ
ใช่
โอเค ไป
นี่ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาเป็ดนะคะ นี่ดูวิวสิคะ
ว้าววิวสวยนะ
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชมวิวด้วยนะคะ แต่มันจะร้อนนิดหน่อยนะคะ
โอ้ ไหนมองกล้องหน่อยค่ะ <laughs>
ที่จริงเราอ่ะอาจจะลงแล้วนะคะ เพราะว่าแม่รอแล้วค่ะ ไปลงกันเลย
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวป๋าอุ้มลงดีกว่ามั้ง จะลงได้เหรอ
อ่าจับมือ ป๊าจับมือ
ป๊าป๋าเนี่ยแหละจะตก เดินดีๆเลยนะ
ป๊าป๊าอุ้มหนูมากกว่า
เออ ขึ้นมาก่อนขึ้นมา <laughs> เฮ้ยน้าเบนพาเข้าป่าจริงแล้วนะ
แม่มันมาหาหนู ไปรับอ่ะ
ลาลาเพื่อนๆก่อนเร็ว
บายบาย
แค่เนี้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมิลินด้วยนะคะ
<laughs> อ้าว